สวัสดีครับ ตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Mitsubishi Lancer นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับผม เป็นรถที่ภายในสวยมากครับผม ภายนอกก็ไม่ขี้เหร่นะครับ สภาพสียังสวยครับผม สีโดยรอบยังสวยไม่ต้องทำสีใหม่นะครับ นี่ครับผม ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สามารถทักมาที่เจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็สามารถคลิกตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ มันจะเด้งขึ้นมาครับผม เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีมภายในกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องเครื่องสวยๆครับผม ไม่มีชนหนักครับ นี่ครับ รถไม่แก๊สนะครับ น้ำมันล้วน เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ